จ๊ะเอ๋พี่น้อง ถึงเวลามาพูดคุยกันอีกแล้วค่ะ ต้องมีนะคะทุกคน คลิปข่อยนี่ต้องมีพูดคุยเนาะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ ถ้าเว้าหยังบ่ม่วนไปก็ได้ ต้องพูดคุย เพราะว่าคนเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ ออกสาธารณะ ก็แม่นหั้นแหละ มันก็ต้องยอมรับในจุดๆ นี้ แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง ทำไมต้องมายอมรับ คนเขามาใส่ร้ายเรา อย่างเช่นค้ายาบ้า ค้ามนุษย์แบบนี้ ขนคนต่างด้าวแบบนี้ ก็ต้องออกมายอมรับเหรอคะ <laughs> มันไม่ใช่ค่ะ มันมีหลายเหตุผลที่ต้องออกมานั่งเว้าแบบนี้ มันบ่แม่นว่าดันทุรัง มันบ่แม่นว่าบ่ฟังคน ถ้าคนดีๆ เราก็รับฟัง เพราะว่าฉันก็เป็นคน ฉันบ่แม่นหมา ฉันเป็นคน ฉันมีหัวใจ ฉันมีพ่อมีแม่ ฉันมีพี่มีน้อง ฉันบ่ได้ออกในต้นดู่เด้อ ฉันก็ฟังสำหรับคนที่เว้าดีๆ กับฉัน แต่ถ้าคนเว้าบ่ดีกับฉัน ฉันก็บ่ฟังจ้ะ
ไม่ หมาก็มีหัวใจคือกันเด้
เข้าใจไหมคะ คนเด้นี่ มีเนื้อ เขาเอิ้นอีหยังก็
ความรู้สึก
มีความรู้สึก มีความรู้สึกเจ็บ มีความรู้สึกปวด มีดบาดมือหน่อยหนึ่งเลือดออก โอ้ย เจ็บเลย นั่นแหละ เขาเรียกความรู้สึก เข้าใจบ่ ฮะ ตอบคอมเมนต์อีนี่ก่อนเด้อ อันนี้ก็ฮักกะสร้างมาดอกค่ะ ฮักกะสร้างมาคู่มื้อดอกว่าอีสันดานหมานี่มันสร้างมาคู่มื้อ บ่มีมื้อใดว่ามันบ่สร้าง เพราะว่าชีวิตฉันน่ะ มีค่าสำหรับมัน มันพยายามที่จะพูด พยายามที่จะยัดเยียดคนอื่นให้คนอื่นน่ะ ดูบ่ดีในสังคมว่าซั่นซะ แต่ตัวมันเองน่ะ พุ้นอยู่แต่ในรูมืดๆ ดูเป็นเหี้ยเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นลูกหมาทางใดก็ยังบ่ฮู้เลยนี่พี่น้อง เป็นสัตว์เดรัจฉานอีกนี่ ความคิดแบบสัตว์ ความคิดแบบบ่มีความรู้นะ แบบปึกๆ เขาคิดกันนะพี่น้อง ทำเป็นมาบอกคนอื่น ทำเป็นด่าคนอื่น ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ยังวนเวียนอยู่เพราะส่ำนี่ วนเวียนอยู่กับครอบครัวกูอยู่นี่นะ โลกใบนี้เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ หลายๆ ครอบครัว ก็ยังมาวนเวียนสร้างจีเมลมาเพราะส่ำนี่ว่า ทุกข์มากกว่าสุข เพิ่นว่านะ ไม่แปลกที่มันสิกินบ่แซ่บ เป็นหยังสิกินบ่แซ่บ ก็กูสแต็กหยังมาแล้วแต่เช้ามานี่ กูก็เป็นคนกินแบบนี้มาแต่ใดในอาหารการกิน กูเป็นคนอ้วนนะ แต่กูเป็นคนที่บ่โลภมากโลภาในการกิน กูบ่เป็นคนที่มาเห็นแก่กินมานั่งสวบใส่สวบใส่สวบใส่ การกินแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ฉันเป็นคนอ้วน แต่ฉันเป็นคนที่กินอะไรที่น้อยมาก แต่กินได้เรื่อยๆ เข้าใจบ่ คือจังซี่ละ คือเฮาบ่ได้กินแล้วในท้อง กูย่างไปหลังครัว กูเห็นของกินเหลืออีก กูก็หยิบเข้าปากกูอีก เวลากูสิเฮ็ดคลิป กูก็กินบ่ได้ มันก็เป็นแบบนั้น
เอิ้นว่ากินจุกจิก
มึงสิมารู้ดีว่ากูน่ะทุกข์มากกว่าสุข กูสิบอกไว้ให้เด้อ ชีวิตกูถ้าบ่มีมารแบบพวกมึงนะแม่นอยู่ กูสิมีความสุขมากกว่านี้อยู่ เพราะว่าครอบครัวกูมันแฮปปี้ดีอยู่แล้ว ผัวกูเขาก็เทคแคร์กู กูก็เทคแคร์ผัวกูอยู่แล้ว กูก็มีลูกที่น่ารัก ใครไม่รักกูก็รักลูกกู กูมีผัวที่น่ารักที่อยู่เคียงข้างกู ถึงเขาจะไม่ใช่คนหล่อหรือคนรวย แต่คนที่เขาเข้าใจกูก็คือผัวกู สูเข้าใจบ่ เวลากูทุกข์ผัวกูปลอบใจ ผัวกูบ่เคยตอกย้ำกู เวลากูบ่มี ผัวกูก็เอาเงินให้กู เวลากูเจ็บไข้ได้ป่วยใครดูแลก็ผัวกู เวลาผัวกูป่วยใครดูแล กูดูแลผัวกู คนอื่นบ่ได้มาดูแลแทน เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นกูก็คือคนที่กูฮักก็คือผัวกู ผัวกูรักกู กูรักผัว กูรักลูก กูรักครอบครัวกู คนไหนที่รักกู กูรักเขา คนไหนที่เกลียดกู กูเกลียดมึง 100 เท่า แต่กูไม่พูด กูเกลียดมึง มึงไม่รู้หรอก เพราะกูไม่แสดงออก เข้าใจปะ แค่กูรู้ว่ากูเกลียดมึง กูถอยห่าง มึงไม่ดีกู กูถอยห่าง ถ้ามึงรู้ว่ากูถอยห่าง แสดงว่ามึงคิดเอาเอง พิจารณาตัวเอง คือกันกับคอมเมนต์มึงคือกัน กูบ่ต้องการให้มึงมาเม้นแบบกูเสียๆหายๆ กูบล็อก คือกูไม่ต้องการให้มึงเข้ามาในชีวิตกู เข้าใจบ่ คือว่ากูบ่เอาแล้ว กูจะเปิดรับคนดีๆ กูเชื่อว่าคนติดตามกูแสนคนนี่ คนที่ฮักกูก็มี บ่ว่าดอกคนติดตามแสนคนสิซังกูเบิดนะ มันเป็นไปบ่ได้ บางคนเขาดูเขาก็ไม่แสดงความคิดเห็น บางคนเขาติดตามกูเขาก็ไม่ได้ชอบ เขาก็จะติดตามในด้านที่กูนำเสนอสิ่งคลิปดีๆ นำเสนอคลิปดีๆออกไป เขาก็ดูให้ กดใจให้ กดหัวใจให้ ไม่ใช่ว่าคนติดตามแสนคนจะมารักกูทุกคน มันก็บ่แม่น แล้วก็ติดตามแสนคนสิมาด่ากูเบิด อันสิซังกูเบิดแสนน่ะ มันก็บ่แม่น บางคนน่ะ คนที่มันเกลียดน่ะ มันมาติดตาม มันมานี่แหละ มาตามชีวิตกูเนี่ยวนเวียนพอส่ำนี่นะ มันยิ่งกว่าคนรักกูอีก ชีวิตกู ครอบครัวกูมันมีค่า มันมีค่าสำหรับพวกมึง เข้าใจบ่ ถ้าไม่มีครอบครัวกู พวกมึงก็ไม่มีช่องทำมาหาแดก ไม่มีคนรู้จักพวกมึงในโซเชียล คนรู้จักพวกมึงก็ออกจากช่องกู ได้เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นญาติมิตรสหายของมึงน่ะ ญาติสหายของมึงน่ะ พรรคพวกหมาๆของพวกมึงน่ะ เข้าใจบ่ ควรสิขอบคุณกู กูน่ะเป็นบุญคุณน่ะ หัวสูน่ะมันหลายมากพอแล้ว สูควรสิขอบคุณกูให้มาก มีช่องทำมาหาแดกน่ะ เข้าใจบ่ มีช่องกูที่นำเสนอคลิปกูออกไปแล้วพวกมึงก็ตัดไปแล้วก็ไปใส่ร้ายใส่ไฟกู ถึงมันสิเรื่องจริงบ่เรื่องจริง กูก็ไม่เดือดร้อนใครนะ สิบอกไว้ให้ซะ แม่นหยังอีกปะนะ กล้ำกลืนฝืนทน กินน้ำตา หาเงินผ่อนรถตู้ หาเงินผ่อนรถตู้ให้ผัวเทวดา สิ้นปี ปีหน้าจะแย่ จะทุกข์กว่านี้อีก คอยดูแล้วกัน ยังสิมาติดตามดูชีวิตฉันอยู่เหรอ บ่ไปไสบ่ ฮะ แสดงว่ามึงนี่ไม่ได้ไป ไม่มีงานมีการทำนะเนี่ย เออ สิมาคอยดูฮอดปีหน้าปีฮื้อพุ้นติ อุ๊ย ตายแล้ว อุ๊ย <laughs> ควรไปทำมาหาแดกนะป้า เด้อ ไปทำมาหาแดกไป ชีวิตกูจะเป็นยังไงก็รับรองกูไม่ไปขอพ่อมึงแดกแน่นอน เด้อ ผ่อนรถตู้ล่ะ มึงอิจฉากูที่มึงบ่มีขี่คือกู มีรถตู้มันก็จะตายท่านผู้ชมค่ะ ไปไหนมาไหนคนก็ให้เกียรติ ขับรถคันละเป็นล้าน ถึงจะผ่อนก็มีเกียรติ พี่น้องเอ้ย พูดตามหลักเป็นจริงแล้วน่ะ บางคนอยากได้แทบตายยังไม่ได้เลย อยากจะออกรถตู้แทบตาย ยังไม่มีปัญญาออกเลยบางคนน่ะ กูสิเว้าหล่อนๆ แบบนี้แหละ อันนี้กูพูดเรื่องจริง โดยเฉพาะมึงน่ะ อยากได้แทบตายยังมีปัญญา เออ มึงรู้หรือเปล่ารถตู้ถ้าผ่อนหมดมันเป็นเงินก้อน มึงรู้หรือเปล่า มันเป็นรถตลาด ใครๆ เขาก็ต้องการ หมดงวดเมื่อไหร่มึงขายเมื่อนั้นมึงก็ได้เงินก้อน มึงได้เงินเกือบล้าน กูจะบอกไว้ให้ ต่อให้มันหลายปีก็ตาม ถ้ารักษารถดีๆ น่ะ มึงอย่ามาดูถูกทรัพย์สินคนอื่นเขา มึงน่ะ มีปัญญาน่ะ ไปหาผ่อนน่ะมันได้ก่อน เออ คนที่เขาผ่อนรถน่ะ เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรี กูสิบอกไว้ให้ เออ มึงบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนรวย เออ กูยอมรับว่าคนรวยน่ะ ขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วง ไม่ร่วง เออ ราคาล้านหนึ่งเขาซื้อแป๊บเดียว โอ้ย อีห่านี่คือเว้าใหญ่ คือเว้าขี้คุย อันนี้ข่อยเว้าเฉพาะคนคอมเมนต์ที่มันดูถูกข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้เว้าภาพรวม ซุมเจ้าต้องเข้าใจ บางคนอยากได้แทบตายมันก็ยังบ่ได้ เช็คแล้วเช็คอีก เช็คแล้วเช็คอีก เครดิตบูโรนะ ดูบัญชีย้อนหลังอีก เออ สเตทเมนต์ย้อนหลังอีก 6 เดือนอีก ดูการเงินหมุนเวียนอีกแต่ละมื้อแต่ละวัน ใช้หยังแหน่ ได้มา 50,000 ใช้หยังแหน่ เขาก็สิถาม ค่าบ้าน ค่ารถ ค่างวดรถ ค่ากิน ค่ายา ค่าน้ำมูก ค่าน้ำมัน เออ หักเหลือ อ๋อ เหลืออยู่ 10,000 กว่าบาท เออ มึงมีปัญญาผ่อนกู กูให้มึง ถ้าบ่เหลือก็จบ รายได้เป็นแสน ค่าใช้จ่ายเป็นแสน เขาก็ไม่ให้ผ่าน กูสิบอกว่าให้ซะเด้อ เออ แม่ทำเป็นมาดูถูกรถกูอีก เออ ดันทุรังต่อไป เออ ดันใส่มึงเนาะ มาบัดนี้พอแล้ว เว้า เว้า เว้ากับหมา เว้าได้ก็เว้าคือเก่าเลยพี่น้อง เออ ขอสิเว้าอันคอมเมนต์อันนี้เนาะ บัดนี้เนาะ คอมเมนต์อันนี้ ก็เพราะเธอเปิดช่องเป็นสาธารณะ เขาจึงมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ มีทั้งรักและทั้งเกลียด ถ้าเธอรับจุดนี้ไม่ได้ เธอก็ต้องปิดช่องไปค่ะ อันนี้แนะนำเหรอคะ ปิดช่องทำไมล่ะคะ ทำไมต้องปิดช่องล่ะคะ ปิดช่องเพื่อรับความคิดเห็นไม่ได้นี่เหรอคะ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเขาเรียกคนหนีความจริงค่ะ นั่นน่ะ เออ ถ้าจะไปทำตามความคุณพูดนะ จะเอาอะไรแดก ถามหน่อย
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่
คนเราสร้างช่องมากว่าคนจะติดตามเป็นแสนๆ น่ะ บางคนเขาก็ไม่ได้ กูจะบอกไว้ให้ เออ นะ
ในโลกเกียรติ
คุณพูดมาได้ยังไง ปิดช่องไปเลย ถ้ารับจุดนี้ไม่ได้ มันก็เป็นแค่อันเชื้อโรคชนิดหนึ่ง อีพวกมาคอมเมนต์ให้คนอื่นเขาเสียหายน่ะ มันไม่ได้ได้ทั้งหมด การที่มาตอบคอมเมนต์เหมือนกัน เขาหยาบมาก็ไม่จำเป็นต้องหยาบตอบกลับทุกครั้งทุกอย่าง ลองหุบปากและหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำดีกว่าไหม
ใส่คำหุบปากเลย
ในเมื่อเธอทำอะไรเธอลงไทม์ไลน์ทุกอย่าง ก็ในเมื่อถ้าจะพูดแบบนั้นนะ เอาแบบนี้แล้วกัน ไม่โกงกัน คุณมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ เพราะฉันออกสื่อโซเชียล เออ และฉันก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาตอบโต้ โอ้ สิมาห้ามบ่ให้ออกตอบโต้เลย โอ้ ไม่ใช่แม่นะคะ ไม่ใช่แม่ พูดมาพูดดี ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับ ด่ามาด่ากลับค่ะ โถ สิมาห้ามแบบ เขาหยาบคายมาไม่ต้อง โอ้ ลองคุณน่ะ ลองคุณน่ะ เจอที่คนหยาบคายใส่น่ะ ขนาดข่อยนี่บ่ฮู้จักเจ้าได้นี่ยาย ข่อยบ่ฮู้จักเจ้า เจ้ายังมาสั่งสอนข่อย ปานเจ้าเป็นแม่ข่อย นั่นอย่ามาตอบโต้กูนะ นี่กูกำลังเอาคอมเมนต์มึงมาตอบอยู่ มึงอย่ามาตอบโต้กูนะ กูหยาบคายกับมึงนะ มึงอย่ามาหยาบคายกับกูนะ บาดนี้ เอาได้ไหม เออ ก็บอกไปแล้วไง ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับ พูดจามีเหตุผลกูก็รับฟัง พูดจาหมาไม่แดก กูก็อัดไปแบบหมาไม่แดก เออ เข้าใจบ่ มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ ว่าซั่น กูก็เจ้าของช่อง กูก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเหมือนกัน เออ ฉันไม่ได้ไปด่าพ่อด่าแม่ มันไม่ได้ไปขี้ใส่อันหม้อข้าวพ่อหม้อข้าวแม่มันนี่ มันถึงจะมามีสิทธิ์ทุกอย่างในการใช้ชีวิต คิดได้ยังไงเนาะ อยากจะสั่งสอนคนอื่น มีการบอกหุบปาก มึงน่ะหุบปาก หุบที่จะนิ้วมึงควรล็อกเมี้ยน บ่ต้องมาคอมเมนต์แบบนี้ เข้าใจบ่ ในเมื่อเธอทำอะไรลงเธออะไร คนที่ไม่ชอบเธอเขาก็รู้หมดทุกอย่าง แล้วเธอก็จะไปโทษใครล่ะมน โทษคนคอมเมนต์ เพราะฉันทำลงทุกอย่าง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด กูขี่รถกูก็ว่ากูอวด กูใส่ทองก็ว่ากูอวด กูขายทองก็ว่ากูขายแดก กูขายมือถือกูก็ว่าขายกูแดก เอ้า ผิดอะไรล่ะคะ อะไรที่ผิด ถามหน่อย กูไม่เอาไปลูกไปโรงเรียนกูผิด คนอื่นไม่เอาไปไม่ผิด <laughs> โลกนี้ช่างมีความยุติธรรมกับฉันเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมค่ะ เออ คนอื่นไม่ผิดค่ะ
ลูกข่อยมันโต
คนอื่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีใบขับขี่ไม่ผิดค่ะ แต่อีคางคกขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีใบขับขี่ผิดค่ะ อีคางคก ผิดค่ะ อีคางคกนะผิด
ขี่แค่ไปซื้อหยังปากซอยเนี่ย
เออ ผิดค่ะ ต้องนำเรื่องเอาเข้าถึงหน่วยงานค่ะ ผิดไปหมดค่ะ สรุปแล้ว พวกมึงน่ะบ่มีความยุติธรรม เข้าใจบ่
ไปหายากนำเจ้าหน้าที่เพิ่นติ
อ้างตลอด ประเด็นที่สำคัญนะ อย่าลืมว่า เธอมานั่งอยู่แผ่นดินไทย เธอไม่ได้อยู่ประเทศลาว ข่อยอยู่แผ่นดินไทย ข่อยเคารพบ้านเมืองเพิ่น คนไทยที่เขามีน้ำใจต่อข่อยเยอะแยะ นะ ข่อยบ่ได้มานั่งด่าประเทศไทย ข่อยบ่ได้มานั่งด่าดูถูกคนไทย ข่อยด่าเฉพาะคนที่มาด่าข่อย เจ้าต้องแยกแยะเด้อยาย บ่ว่าคนลาวสิไปอยู่ประเทศใดก็ตาม คือคน คนไทยก็ยังไปอยู่ประเทศลาวก็เยอะแยะคือกัน ข่อยคือบ่เห็นเว้าซะ คนไทยที่เขาไปประเทศลาวไปถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่ เอาธรรมชาติจากประเทศลาวมาลงโซเชียล ก็คือบ่ได้เห็นเป็นหยังซั่น ข่อยถามเจ้าแน่ คนลาวที่เขาไปอยู่ต่างประเทศ เขาถ่ายประเทศเยอรมัน ประเทศอันยุโรป ประเทศอีหยังก็ต่างๆ นานา อเมริกา นะ ใครเขาก็ถ่ายได้ ถ่ายรูปลงเฟซ ถ่ายรูปลงยูทูบ เพราะยูทูบเขาปล่อยให้คนทั้งโลกทำ ใครอยากทำก็ทำ
มันเป็นบันทึกความทรงจำ
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้เงินหรือบ่ได้เงินยังบ่ฮู้ เข้าใจบ่ ข่อยถ่าย ข่อยก็บ่ได้แม่นรายได้ของข่อย มันบ่แม่นรายได้ของข่อย ข่อยมีสิทธิ์ที่จะให้ผัวข่อยถ่าย เพราะข่อยเต็มใจให้ผัวข่อยถ่าย เจ้าเข้าใจบ่ยาย
แอปยูทูบเป็นแอปที่ให้เฮาถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ถ้าเบิ่ง
ไม่ใช่ว่าคนลาวคนต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยแล้วสิห้ามบ่ให้ถ่ายยูทูบ มันบ่แม่น ยูทูบเขาก็อยากถ่าย เขาก็อยากเล่นกับ FC มีคนติดตามเขา เข้าใจหรือยัง สิมาจ้องท่าแต่ว่าเฮานี่มาอยู่แผ่นดินไทย ที่อยู่ก็เพราะอะไร ก็เพราะมีลูกเป็นคนไทย มีผัวเป็นคนไทย บ่แม่นบ่ ถ้าบ่มีลูกเป็นคนไทย มีผัวเป็นคนไทย ข่อยก็สิมาอยู่เฮ็ดหยัง แฮ่งมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ญาติพี่น้องก็บ่มีสักคน หาที่พึ่งไสได้ เจ้าก็เข้าใจหัวอกข่อยแหน่ ใจข่อยน่ะอยากอยู่กับครอบครัวข่อยพุ้น อยากอยู่แผ่นดินลาวพุ้น ใจจริงนั่น แต่มันยังไปไสบ่ได้ มันยังคาลูกนี่ เข้าใจบ่ ลูกยังเล็ก เขาต้องการแม่ให้ที่ดูแลเขาอยู่ พ่อกับแม่ต้องอยู่กับเขา เพราะเขาเป็นแบบนี้ เราต้องช่วยกันดูแล ถ้าข่อยเห็นแก่โตน่ะติ ข่อยบ่อยู่แล้วประเทศไทยนะ ข่อยหอบลูกพาข่อยเมือประเทศลาว เอาลูกมาเฮียนหนังสืออยู่ลาวแล้ว อันนี้ข่อยเห็นแก่อนาคตลูกข่อย ถึงเขาจะเป็นเด็กแบบนี้ พอเขาโตหน่อย เผื่อเขาจะรู้เรื่อง เขาอาจจะเรียนกับเพื่อนได้ไม่เท่าเพื่อน แต่เขาก็คอยซึมซับไป เดี๋ยวเขาก็หายเอง แล้วก็พยายามป้อนสิ่งดีๆให้กับเขา คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะ จริงๆนะทำยูทูบอะ ฉันไปทำที่ไหนฉันก็ทำได้ ไม่เกี่ยวหรอกว่าฉันจะมานั่งทำที่ประเทศไทยอย่างเดียว ทำประเทศใดก็ทำได้ ขอแต่เจ้ามีเงินไปหาท่องเที่ยวและถ่ายนะ
โอ้ย บางคนเพิ่นไปรอบโลกนะ
อันนี้อ้างแต่ว่าอยู่แผ่นดินไทย แม่น เว้าก็เว้าอีกก็ถืกอีก อยู่แผ่นดินไทย ฉันก็เคารพบ้านเมืองเพิ่น ฉันก็รักคนไทย ฉันบ่ได้แม่นว่าฉันสิมาเกลียดคนไทยเด้ ฉันรักคนไทย เข้าใจบ่ คนที่เขาให้ฉันอยู่นะ FC ทุกคนนี่ FC ที่ดูฉันมากที่สุดก็คือคนไทย เข้าใจบ่ บ่แม่นว่าฉันลืมวัวลืมตีน บ่อยากกลับบ้านเกิดเจ้าของ รอให้ลูกฉันโตก่อน ให้เขามีอนาคตที่ดีก่อน แล้วฉันจะกลับไป
ยังลงตัว
สิ่งที่ฉันผ่อนมาหรือนั่นนั่นอันนี้มานะ มันเป็นเรื่องของอนาคต ถ้ามันไม่มี มันไม่ไหวจริงๆ เราก็ปล่อย
ขายเมียบ้านเมียซอง
เข้าใจบ่ ไม่แน่ รถตู้ฉันหมดงวด ฉันอาจจะให้ผัวฉันขายเอาเงินก้อนมาให้ฉัน ไปอยู่กระต๊อบอยู่ซื้อที่ดินเล็กๆ อยู่กับลูกกับผัว อนาคตข้างหน้าใครจะไปรู้ หรือว่ามานาโตมา เขาได้เรียนหนังสือ เขาอาจจะทำงานเลี้ยงตัวเองเขาได้ พ่อแม่ก็โดยที่ไม่ต้องเป็นภาระแล้ว
เอ้า รถตู้ถ้าเกิดมันหมดงวดน่ะเนาะ มันเป็นเงินฝากในตัวรถนั่นแหละ มันจะกลับลาวนะ
จะมาพูดทำไม จะมาดูถูกทำไมล่ะคะ เอาล่ะพี่น้อง ประสาทกูสิขึ้น ส่ำนี่ล่ะเด้อ เมื่อย